สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ช่อง 411 Play ของเราเนี่ยมีสตูดิโอกว้างใหญ่ไพศาลแล้ว
เรารายได้เราเพิ่มขึ้น
เรากู้มา
ก่อน
ลงทุนก่อน
นึกว่าสปอนเซอร์เข้า
ไม่มีลงทุนก่อนเพื่อจะสร้างคอนเทนต์สนุกๆให้ดูกัน
แล้ววันนี้เราทำอะไรกันดี
คุณเคยดูซีรีส์เรื่องนี้ไหมใน Netflix กำลังฮิตสนุกมากเลย
โฮมทาวน์ชาชาชาที่มีฮัลโหล
ไม่ใช่
เอาเหรอ
คนละเรื่อง
เอาเรื่องอะไร
วันนี้เราจะมาเล่น ddakji
ddakji
จากเรื่อง Squid Game ddakji ที่กงยูมาชวนตัวละครเอกเล่นในรถไฟฟ้าใต้ดิน
อ๋อไอที่ปลาปลาว่ะ
ที่เนี่ยพับกระดาษอย่างนี้แล้วปาให้มันพลิกกลับด้านกัน
โอเคแล้ววันนี้เราจะเล่นไง
วันนี้เรา4คนจะมาแข่งขันกันหาสุดยอด ddakji ของช่อง 411 Play
อ่ะสองคนนี้คือใครวะเนี่ย
แนะนำหน่อยแนะนำตัวหน่อยครับ
อันนี้เป็นลุง
มาด้วยเหรอผมมาด้วยใช่ไหม
มาด้วยมาด้วยมาด้วย
อยากพูดอยู่แล้วเนี่ย
ผมมาด้วยนะเนี่ย
ลุงดูเรื่อง Squid Game อย่างอันนี้เป็นลุงเหมือนในเรื่องในนั่นไง Squid Game ไงเป็นลุงแก่ๆ
นี่ไง
ไอ้ลุงเบอร์หนึ่งอะ
01
001
ลุงนกนะครับ
ลุงนกดูเรื่อง Squid Game ยัง
ดูแล้วครับ
จำได้ใช่ไหมฉากที่กงยูมาชวนเล่น ddakji ตีให้มันพลิกกลับด้านกัน
ไอฉากแรกเลย แล้วมันเล่นอะไรกับเราอ๋อนี่สมัยเด็กๆฮะ
ปกติตียังไง ปกติตียังไง
ตีอะไร
ตีกระเป๋าตังค์
อ๋อตีกระเป๋าจะไปตีอะไรตีกระเป๋าตังค์จะไปตีอะไร
มึงกรุณาพูดเบาๆหน่อย การอยู่ข้าง
อ่ะแล้วคนนี้คือใคร
อันนี้หัวทองแบงค์ย่อย
แบงค์ย่อยครับ ย่อยหัวทองมาเลย
โดนฝรั่งตบใส่มา
อ่ะโอเควันนี้เราจะเล่น Squid Game
ถูกต้อง
กติกาเราเล่นยังไงดี
เรามี4คนเนี่ยเราต้องหาแชมป์เป็นคนเดียว วันนี้เนี่ยเราซื้อก๋วยเตี๋ยวมาก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก
ก๋วยเตี๋ยวร้านดังด้วยร้านดังด้วย
ก๋วยเตี๋ยวรุ่งเรือง เราก็เลยแข่งขันกันโดยมีอุปกรณ์การกินใช่ถูกต้อง
ก๋วยเตี๋ยวสองอัน เรามีสี่อันดับ เรามีสี่อันดับ
เราจะจับคู่กันก่อนแข่งแพ้คัดออกคนชนะมาเจอกันหาที่ 1ส่วนคนที่แพ้ก็มาแข่งหาที่3กัน
อ๋อชิง อ๋อเหรอ
แค่กินก๋วยเตี๋ยวนะ
ก๋วยเตี๋ยวเป็น
มีอะไรบ้าง
อันนี้เป็นช้อนเรียกช้อน
อันนี้เอาไว้นี่
ช้อนกินได้
basic
ช้อนกลางอันที่ 2 ช้อนชา
อันที่สอง ช้อนชาอันที่สาม
ไอ้เชี่ยเล็ก
อันนี้ช้อนตักพริก
ยี่นี่กินยังไงวะ
อันนี้นี่เรามีตะเกียบนี่กินง่าย
ตะเกียบ
กิน
ไอ้ห่า
แต่
ง่าย
มีอันเดียว
แล้วมี ข้างเดียวกินไง
มีแค่เดียวหักเอาดิหักเอา
พี่ก็กินอย่างนี้ไงพี่ก็กินอย่างนี้
บ้า
มันเป็นเกม
ฉะนั้นแมตช์แรกสำคัญมาก
ถูกต้องแต่เดี๋ยวเราจะโอนให้ออกจากคู่ก่อน
เราจะโอนน้อยออกกันน้อยออก
เย้
1 vs 2
1 2 3
3 เชี่ย
วาง คือถ้าตีแล้วขึ้นเลยนี่คือเขาแพ้เลยนะ
กู 001กู 001เข้าใจไหม
พร้อมนะครับพร้อมนะ โอเคโอเคไว้ไปคนแรกเลยหรือหนึ่งเนี่ย พร้อมนะ1 2บอกแล้วเป็นไง รู้จักกงยูไหม
เมื่อกี้
ยังไงอย่างนั้นเลย
เมื่อกี้กูได้ยินมึงพูดว่าแล้วแต่พี่
ให้โอกาสให้โอกาสให้โอกาส ใจแล้วมันอยู่ไกล เหี้ยเรื่องฟิล์มด้วย เหี้ยเรื่องฟิล์มด้วย ตีตรงนี้ตีตรงนี้ ต้องแกะภาพมาเลยจับภาพมาเลย
งงเลยพี่เหรอ
ของจริงแล้ว
อ๋อตกรอบ
ไปคู่ต่อไปมา
มาก่อน
หัวเราะกันดี
ยายิงยาวกระเป๋ายิงจุก ยายิงยาวกระเป๋ายิงจุก
1 2 3
กู
เพลิงนี่เอ้ย
ครับ
เฮ้ย เฮ้ย
จะโดนหรือเปล่าไม่รู้เลย
ยิ่งกับกูอีก
กระจอกสัตว์ ไอ้อัน
ไอ้เหี้ยหักเป็นศอกเลย
เฮ้ย มากระดวง เฮ้ย
ไม่ดีผมไม่มีเลย
ไม่ได้แตะเลยแปะเลย
โอ้ย
ว่ากูหนักแล้วนะ
ตีไม่โดนเลย
ตะกี้จะขึ้น
มา
พี่วี
เชียร์ยังเหนื่อยนะ
ตะคิวจะขึ้นขา
เฮ้ยเรื่องตีไม่โดนเลยนะ
พี่วี ใจเย็นเลยได้ไหม
ไม่ได้ดิมันต้องเปลี่ยนด้านดิมันเปลี่ยนด้านดิ
เฮ้ย
ย้อยจบแล้ว
เดี๋ยวผม
แพ้แล้ว
แพ้แล้ว
เขาพลิกแล้ว
เขาให้ครบรอบเหรอ
ไม่ได้แล้ว
เขาต่อให้
งั้นต่อไปต้องหาที่สุดท้าย
ที่สุดท้าย
1 2 3
เหมือนเล่นตะเกียบ
1 2 3
แพ้อย่างเดียวเลยขอชื่อแพ้ ไอ้สัตว์มีคนจะได้กินตะเกียบ เกลียดลีลามาก เฮ้ยเอสเปรสโซ่
โอ้โห
ทำไมมึงเป็นอย่างเดียววะเยอะ
โคตรห่าง โคตรห่างเลยอ่ะ
มึงเน้นเสียงอ่ะ
ปวดมือมากเลยกู
พี่หนึ่งบอกว่า
โอ้มีวัดด้วย
โยนกันไปเลย จอบมาก
เอ๊ะบัส
อ่าอีกเหลือเกิน
เริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ย
<laughs>
ตรงนี้ดิตรงนี้
ซ้อมมาตั้งนาน แค่คนไม่ซ้อม
เป็นคนพับด้วย
ยอมรับตามสภาพครับ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ไอ้เหี้ย ไม่โดนไม่โดน
อุ้ยโดนเว้ยเฮ้ยเอ้ยมันเกือบ
พลิกไป พลิกไป พลิกไป
เฮ้ยเกือบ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 
เฮ้ย
ไม่โดนไม่โดน เฮ้ย
ทำไมเรามาเล่นง่ายจังวะ
แม่นยำ
โอ้โห กติกาเราตัดสินกันแล้วเดี๋ยวเราจะให้ผู้ชนะที่หนึ่งเลือกก่อน
อันนี้เลย
กูเลือกที่สี่
น่าจะชอบก๋วยเตี๋ยวต้องกินกับอะไร
อ๋อแชมป์เลือกให้เหรอ
ใช่
โอ้ยเยอะ
เลือกให้ต้องกินกับอะไร
กินกับช้อนกินกับช้อน
ตะเกียบ ตะเกียบ ตะเกียบกินก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวอันเดียวนะ
อันต่อไป
คือ เขาอายุมากแล้วเดี๋ยวกินจะลำบาก
ปากกูเล็ก
ผมก็นี่ว่าจะหยิบซ่อมเนี้ยให้เขา
ทีแรกกูก็ดีแล้วนะ
อ๋อ
จอยไป
เฮียกว่ากูที่สองมันกูได้อันนี้วะ
มึงจะเปลี่ยนไหมอ่ะ
เฮ้ยอะไรไม่ได้ที่สองกูได้อันนี้วะ
เอามึงจะแลกไหมอ่ะ
ว่าแดกง่ายกว่านี้
ไม่ใช่
แดกง่ายกว่านี้
จะแลกไหมอ่ะ
เดี๋ยว
แลกกันเลยพี่อันนี้ไง
พี่กินก๋วยเตี๋ยวอ่ะพี่ชอบใช้เครื่องปรุงใช่ไหมล่ะ
แลกกัน อ๋อต้องปรุง
แล้วใช้อะไรใส่เครื่องปรุงนี่อันนี้ไง
อ๋อเดี๋ยวปรุงไม่ได้
ถูกต้อง
ไม่จะแลกไหม
ได้ถ้าช้อนทางง่ายกว่านะ
กูถามคนนี้ไม่ถามมึง
แย่งกินไง
เดี๋ยวมีวิธีการ
เดี๋ยวเรามีสอนวิธีการพับ
พับ
เดี๋ยวให้ย่อยสั่งของเราเป็นคนสอนวิธีการพับนะครับ
ย้อยสั่ง
อันนี้คือสองอันเนี้ยเขาเป็นคนพับหมดเลยนะแล้วเขาก็ซ้อม
ย้อยสั่งผู้ชนะ ถนัดครับถนัดครับ
ซ้อมนานด้วยซ้อมนานด้วย
ซ้อมเนี่ยหมดแรง
ถนัดพับ
ถนัดพับมากกว่า
หมดแรงหมดแรง
เมื่อกี้ตอนมึงจะเล่นมึงยังมั่นใจอยู่เลย
เอาแชมป์บอกหน่อยว่าเทคนิคยังไงเทคนิคการเล่นให้ได้ชนะ
ผมมีเทคนิคด้วยเทคนิคก็คือตีให้โดนนะอย่าไปออกแรงมากไม่มีประโยชน์
ไม่ต้องเน้นแรงไม่ต้องเน้นแรง
เอาให้แม่นให้มันกระทบมันกระเด้งออกมาเอง
แค่ไหนก็จบแล้ว
นะครับผม เราก็เล่นกันดูสนุกสนุกอันนี้คือตามรอยจากซีรีส์เรื่อง Squid Game นะส่วนคลิปต่อไปเราจะมีอะไรมาเล่นสนุกสนุกกันหรือว่าจะ
อ่าฮะ
มีอีกเหรอ
ออกไปเที่ยวกันมีคือเราเป็น
ขยันนะ
เป็นกลุ่มเพื่อนที่ทำอะไรสนุกๆด้วยกัน แล้วก็มาให้คนที่อยู่ทางบ้านเนี่ยได้ดูกันนะก็ติดตามกันได้นะครับในช่องของ 411PLAY
ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
ถูกต้องกด subscribe นะจะได้มีกำลังใจมาทำงานกันสนุกๆ
โอเค นะ เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวลงไปกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อน
โอเค
ไปเลยจ้า
นี่ก๋วยเตี๋ยว มีก๋วยเตี๋ยวนะครับ อันนี้ของแชมป์
นี่คือก๋วยเตี๋ยวรุ่งเรืองใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวหมูสับ
เตี๋ยวรุ่งเรืองอร่อยมาก
ร้านไหนเนี่ยสาขาไหนนะเรื่องลุงเรือเนี่ย
เอเคแชมป์ก่อน
นี่ดูแลหนึ่งดูแลหนึ่ง
รุ่งเรืองสุขุมวิท 26
ฮะ
มีแค่สาขาเดียว
สุขุมวิท 26ร้านหัวมุม
พอ
อ่ะกวางกวางหน่อยครับ การกินของกวาง
อันนี้คือแชมป์นะครับก็จะมีช้อนกับตะเกียบกินคู่กันคือตะเกียบเราก็ต้องกินอย่างนี้จะได้อร่อยนะมีตะเกียบคีบมีช้อนมีตุ้มตดที่สองเรา
test
แล้วยังเสือกเอาช้อนใหญ่อีก
มีช้อนนี้ นี่ ช้อนเครื่องปรุงคือเขาเป็นคนแบบปรุงรสจัดก็เลยให้ช้อนเครื่องปรุงเขานะครับจะกินง่ายๆ
ง่ายเหรอ
ที่สามก็จะมีช้อนชาให้กินนะก็ยังตักกินง่ายเขาชอบ
นี่แก่แล้ว ปานีเหลือเกิน
ช้อนใหญ่มันจะตักลำบากเพราะมันเต็มปาก
นี่ผมใช้มือได้ไหมอ่ะ
แล้วแต่เลยแล้วแต่เลยที่สี่ของเราเป็นไงได้ตะเกียบไป
เกือบดีแล้วได้ตะเกียบมาครึ่งเกือบดีแล้วกูอยากรู้มึงกินยังไงย่อย
Test หน่อยโชว์หน่อย
ดูย่อยยังไม่ได้กินนักคำมันคุกอยู่เลยคุกยังนานเลยอ่ะ
ไอ้ย่อย
ทิมหมู
แม่งคุกเล่นยังไม่ทั่วเลย
พี่
มันมีตะเกียบคนเดียวเรามีตะเกียบธรรมชาติกันตรงนี้กินเนี่ย
ขอบคุณนะย่อยที่มึงแกล้งแพ้
มีพี่
ที่มึงแกล้งแพ้ขอบคุณนะ
นิ้วสั้นด้วย กินไม่ได้
ไอ้เหี้ยงานมึงยังยาวเลย
เกี่ยวไม่กินไม่เข้าไอ้เหี้ย
ใครที่ชอบคลิปเรา
อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
กดแจ้งเตือน
กดกระดิ่งดิ่งไม่เบลกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้ง
กดอะไรนักหนา
กดแม่งทุกอย่างข้างล่างครับกดไปเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ